Good run down the left. What can they make of it? Has a go! Oh, what a... It's Embolo! Switzerland playing well with lots of opportunities and plenty positives to take from the first half. It's Embolo!
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมbomzaghi4นะครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับในคลิปนี้ก็ทำตามคำสัญญานะฮะจะพามาดูนักเตะตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในแพ็ค Featured Players ยูโร สองพันยี่สิบ รอบปัจจุบันนี้เลยนะครับผมบรีล เอ็มโบโลครับผมกองหน้าดาวรุ่งของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับ สำหรับ Embolo ในเวอร์ชันนี้นะฮะเป็น Featured Players ครั้งแรกของเขาเลยนะครับเมื่อเราทำเลเวลตันเนี่ยเขาจะมีเลเวลอยู่ที่ สามสิบหก นะครับ จะมีค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ครับ ณ ตำแหน่ง ซี เอฟ นะฮะ แต่ว่าจากโปรไฟล์เขาสามารถยืนกองหน้าตัวต่ำแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาได้ด้วยนะฮะ ปีกซ้าย เก้าสิบสอง ครับ ปีกขวาก็ เก้าสิบสอง เช่นกันนะครับผม ถ้าเป็น เอ เอ็ม เอฟ เลยนะฮะ เก้าสิบ นะครับ หมายความว่าตำแหน่งที่เขายืนแล้วก็มีค่าพลังมากที่สุดก็คือ ซี เอฟ เนี่ยนะครับ เก้าสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังนิดนึงนะครับ ความสามารถในการเล่นเกมรุก เก้าสิบสี่ ครับผม การครองบอลก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางนะ ไม่ได้ดีมากนะฮะ ball control dribbling tight possession เก้าสิบ เก้าสิบ แปดสิบแปด นะครับ ส่งสั้นส่งยาวก็อยู่ในเกณฑ์ที่น้อยนะฮะ นี่เป็นกองหน้าอยู่แล้วเนาะ finishing เก้าสิบสาม ครับ การยิงคมเนาะ เก้าสิบสาม นะครับ การเล่นลูกกลางอากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ยิงลูกฟรีคิกก็ไม่ค่อยได้นะฮะ ลูกปั่นซ้ายก็ไม่ค่อยมี แต่ว่าจุดเด่นของเขาก็คือ speed ครับ speed เต็ม max เก้าสิบเก้า speed ต้น เก้าสิบเก้า ครับ เป็นกองหน้าสายจรวดอีกคนนึงนะฮะ ยิงแรง เก้าสิบ ครับ ไม่ใช่ว่าเร็วแล้วยิงเบานะฮะ เร็วแล้วยิงพอใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ พลังกระโดด แปดสิบเจ็ด นะครับ ความแข็งแกร่ง แปดสิบเก้า นะ balance แปดสิบหก balance น้อยไปหน่อยเนาะ แล้วก็ stamina เก้าสิบเอ็ด นะครับ มีความดุดันด้วยนะครับ แปดสิบเก้า การใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดก็คือเท้าซ้ายเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เกือบน้อยนะฮะสำหรับ skill นะครับเขามี skill เพียงแค่หก skill นะฮะ ก็มี skill flip flap นะฮะ เป็น skill สับขาความสามารถเฉพาะตัวในการครองบอลนะฮะ มี skill ยิงไกลมาหนึ่ง skill ครับ long range shooting นะฮะ ยิงไกลแบบพุ่งๆนะครับ จบสกอร์ท่ายากหรือว่า acrobatic finishing แล้วมี skill ส่งบอล through passing ด้วยนะครับผม เอ่อ playing style ของเขาเป็น goal poacher นะครับ
And the score is one nil.
ถ้าหากว่าใครได้ติดตามคลิปเปิดแพ็คล่าสุดของผมเนาะสำหรับเปิดแพ็ค Featured Players เพื่อตามล่า Embolo ตัวนี้มานะฮะ ก็น่าจะทราบอยู่แล้วเนาะว่าผมได้บอกไปแล้วเนาะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงท้ายของ PES สองพันยี่สิบ นะฮะ เราก็ใกล้ที่จะได้ลิ้มรสความสนุก PES สองพันยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นแบบ season update นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คงมีหลายคนนะฮะเล่นเกมนี้เหมือนกับผมนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงบั้นท้ายของ PES สองพันยี่สิบ ช่วงบั้นท้ายพูดยังไงเนี่ยช่วงบั้นปลายสิช่วงบั้นปลายของ PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะก็เล่นให้สนุกทิ้งทวนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนักเตะที่อยากเล่นในช่วงเวลานี้นะผมก็จะเน้นเล่นนักเตะที่ยังไม่เคยเล่นจริงจังมาก่อนนะฮะแล้วก็นักเตะที่กำลังจะหายไปใน PES สองพันยี่สิบ นะใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะโดยเฉพาะพวกนักเตะตำนานหรือว่า iconic ต่างๆนะครับในคลิปนี้ก็เหมือนกันครับผมเอมโบโลเนี่ยเป็นนักเตะที่ผมยังไม่เคยเล่นจริงจังมาก่อนเลยนะเพราะว่า base player เนี่ยเขาเป็นนักเตะระดับบอลเงินเท่านั้นครับท่านผู้ชมแต่ว่านี่เป็น Featured Player ครั้งแรกของเขาแล้วก็ค่าพลังสูงทีเดียวครับ เก้าสิบเจ็ด และที่สำคัญครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบนักเตะที่มีรูปหน้ามีทรงผมเท่ๆแบบนี้ฮะแล้วที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือถึงแม้ว่าเขาอาจจะเป็นนักเตะที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าในเกมนี้เนี่ยใส่เสียงพากย์เขามาด้วยครับท่านผู้ชมแม่ยิง <laughs> คือนักเตะบางคนน่ะมีค่าพลังสูงแต่ว่าหน้าเป็นการ์ตูนอยู่แล้วก็ไม่มีเสียงพากย์เวลาจังหวะยิงจังหวะได้บอลเนี่ยมันมันทำให้แบบอาจจะไม่ค่อยมีอรรถรสนะฮะแต่ว่าเอมโบโลนะฮะมีหน้าจริงนะครับแล้วก็มีเสียงพากย์ด้วยครับเวลายิงแล้วเอมโบโลแบบนี้มันสะใจครับ
It's Embolo!
เห็นไหมฮะมันได้อรรถรสมากกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับนักเตะที่ไม่มีเสียงพากย์ในเกมนี้นะฮะท่านผู้ชมแม่นี่ก็เป็นอีกสีสันหนึ่งนะครับผมก่อนที่เราจะได้เล่น PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะมาลองเล่นนักเตะที่ยังไม่เคยเล่นจริงๆจังๆมาก่อนครับถามว่าในแพ็ค Featured Players ปัจจุบันเนี่ยมีนักเตะคนอื่นน่าสนใจหรือเปล่าครับมีสนใจหลายคนครับผมคริสเตียนอีริกเซนนะครับก็พลังสูงเทคนิคดีนะฮะมัตไทเดลิกนะครับตันร้อยเนี่ยก็น่าสนใจแต่ว่าผมเคยรีวิวไปหมดแล้วไงแล้วก็เล่นจนแบบว่าน่าจะถึงจุดอิ่มของภาคนี้หรือเปล่าครับผมสำหรับนักเตะดังๆนะนักเตะท็อปๆของเกมไงก็เลยลองมาเล่นนักเตะคนนี้ดูบ้างครับท่านผู้ชมน่าสนใจทีเดียวครับในชีวิตจริงก็เก่งนะแล้วถ้าดีใจเดียวกับลูกากูกับเมมฟิสเดอปายเลยนะฮะท่านผู้ชม
Well, it seems they made that
จุดเด่นของเขาครับไม่ต้องบอกเลยฮะเราเห็นค่าพลังไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ speed ครับท่านผู้ชมความเร็วนะฮะแทงทะลุช่องใครชอบสายแทงใครชอบสาย speed ใครชอบสายจรวดนะฮะคนนี้ตอบโจทย์เลยครับท่านผู้ชมแต่ว่าจังหวะพลิกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยติดเท้าเท่าไหร่นะเพราะว่าความสามารถในการครองบอลเนี่ยเขาอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับไม่ใช่กองหน้าที่เร็วแล้วพิ้วหรือว่าครองบอลได้ดีด้วยนะฮะคือเร็วเร็วมากนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าการครองบอลเนี่ยไม่ได้สายพิ้วไม่ได้แบบว่าล็อกหลบอะไรได้ดีเท่าไหร่นะฮะแต่ยังดีนะครับสำหรับการยิงเนี่ย Kicking Power ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมเก้าสิบแล้วก็จบสกอร์คมก็เก้าสิบสามแถมมี skill long range shooting ด้วยนะครับยิงจากนอกกรอบแบบนี้เนี่ยมันจะพุ่งแรงนะครับทำให้มีโอกาสเป็นประตูได้สูงนะครับลูกบอลมันจะพุ่งมากกว่านะครับท่านผู้ชมดูฮะ speed วิ่งแซงกองหลังวิ่งแทงทะลุช่องเนี่ยอันนี้เป็นจังหวะที่เหมาะสมกับเขามากที่สุดเลยนะฮะแตะหลบแล้วยิงตู้มเข้าไป แบบนี้ก็ทำได้ครับท่านผู้ชม แต่ว่าอาจจะถ้าเกิดว่าหลายจังหวะเกินไปเนี่ยมันจะล็อกไม่ค่อยดีนะ
He had the measure
ล็อกไม่ค่อยติดเท้าเหมือนกับกองหน้าที่มีเทคนิคความสามารถในการครองบอลดีๆนะฮะ
The bench, and we are going to see a change.
ส่วนลูก กลางอากาศ ครับ ไม่ต้องพูดถึงครับ เขาไม่ใช่สายหม่ง ไม่ใช่สายเล่นกลางอากาศอยู่แล้วครับแหมแต่ชอบทรงผมมากเลย
He had a lot of clearing reward.
ถ้าเกิดว่าใครเล่นหน้าเป้าคนเดียวนะฮะ ซี เอฟ คนเดียวนะครับ แล้วเกิดว่าชอบโยนหม่ง หรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้ผลนะท่านผู้ชมต้องเปลี่ยนสไตล์เล่นนะครับ หรือไม่ก็ต้องใช้แผนหน้าสองนะครับ ให้กองหน้าอีกคนนึงเนี่ยตัวใหญ่ๆเล่นลูกกลางอากาศได้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเร็วนะครับ เป็นตัวปั่นป่วนนะครับ ดูฮะ การเข้าฮอตทำได้ดีครับท่านผู้ชม เพราะว่าเขาเป็น goal poacher แล้วก็ความสามารถในการเล่นเกมรุกหรือว่า offensive awareness เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ว่าความเร็วแบบนี้บางคนคงจะคิดว่า เอ๊ะ จับไปเล่นปีกดีไหม ปีกซ้ายปีกขวาก็ได้ครับ เพราะว่า speed แซงแรงๆแบบนี้เนี่ยน่าจะวิ่งริมเส้นดี แต่ว่าความสามารถของเขาไม่เหมาะกับปีกตรงที่อันที่หนึ่งครับเขาเป็น playing style เป็น goal poacher นะครับ เป็นกองหน้าตัวอาชีพตัวเป้านะครับผมไม่ใช่ prolific winger นะครับ ไปเล่นปีกเนี่ยมันอาจจะยืนแปลกๆ แล้วก็การเคลื่อนที่จะไม่เหมาะนะครับ รวมถึงการเปิดบอลนะครับไม่แม่นครับ ถ้าเกิดว่าไปเล่นปีกแล้วจะต้องตัดเข้าไปแล้วเปิดบอลให้กับกองหน้าเนี่ยมันก็เปิดไม่แม่นนะแล้วไม่มี skill สนับสนุนนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้จะว่าจะเร็วแต่ว่าไปยืนปีกไม่ดีครับ ต้องเล่นกองหน้าตัวเป้าแบบนี้ครับ แต่ก็ต้องทำใจนะ ถ้าเกิดว่าเล่นกองหน้าเป้าคนเดียวแบบนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับท่านผู้ชมเขาก็
Well, I think the opposition
ไม่มีความหนาไม่มีความแข็งแกร่งอะไรมากนะครับ แล้วก็ต้องเล่นสาย speed สายแทงทะลุช่องอย่างเดียวอะถ้าเล่นหน้าตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นหน้าสองคนเนี่ยก็หาหน้าอีกตัวหนึ่งที่ มีความหนานะครับ มีความสามารถในการเล่นลูกอากาศดีๆครับ ยืนคู่กันเนี่ยเหมาะเลยครับท่านผู้ชม อีกคนนึงวิ่งเร็วอีกคนนึงหนายิงดีนะฮะ
Probably tried a bit too hard.
ดูจังหวะนี้ครับ ถ้าเป็นจังหวะสวนกลับหรือว่ายกวางให้กับเขาแล้ววิ่งใช้ความเร็วนะฮะวิ่งแข่งเนี่ยโอ้โหสบายครับ มาดูจังหวะนี้ครับเนี่ยฮะตัวคนเดียวครับแผนนี้ผมรีวิวด้วยแผน หน้าสามนะแต่ว่า ซี เอฟ คนเดียวฮะ ดูฮะดูการครองบอลแตะบอลกระชากเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับกระชากสนุกกระชากมันครับท่านผู้ชม แต่ว่าจังหวะยิงเนี่ยมี skill ยิง long range shooting ยังดีที่มี skill long range shooting ด้วยนะถ้าไม่มี skill นี้เนี่ยโอ้โหน่าจะไร้พิษสงนะฮะน่าจะลำบากเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอมี skill นี้เพิ่มเพิ่มขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเวลาจังหวะพิง พิงแล้วพักแล้วยิงอย่างเงี้ยบางทีมันก็ได้เปรียบนะฮะอันนี้ผมพยายามจะยิงปั่นมันก็เลยไม่ติดนะครับมันก็เลยไม่ดีก็เลยเบาไปด้วยนะครับมาดูจังหวะนี้ครับดูฮะวิ่งแซงกองหลังมารับบอลน่ะ แล้วก็หามุมยิงครับโอ้โหตรงนั้นเสื้อเหลือง สามสี่ คนครับยิงตุ้ม เหลี่ยมเสานอกครับไม่งั้นเข้าไปอีกลูกหนึ่งสวยงามนะฮะเนี่ยเป็น skill long range shooting นะครับทำให้จังหวะยิงเนี่ยลูกบอลมันพุ่งนะฮะท่านผู้ชมตุ้มเข้าไปแหมมันออกปั่นก้อยนิดนึงนะฮะ น่าเสียดาย ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับสำหรับแผนนี้นะฮะท่านผู้ชมที่อยากลองเล่นตัวนี้หรือว่าเปิดได้นะครับลองไปหาแผนที่มี ซี เอฟ สองคนนะฮะแล้วหากองหน้าอีกคนหนึ่งนะครับเป็นตัวที่หนาๆนะครับผมเล่นลูกกลางอากาศดีๆอย่างลูกากูหรือว่าเลวานอะไรเงี้ยแล้วยืนคู่กับกองหน้าเร็วๆแบบนี้นะฮะน่าจะเหมาะเลยทีเดียวนะครับ พลิกพลิกแล้วหามุมยิงครับตุ้ม แบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นกองหน้าหนาๆอย่างเลวานในจังหวะแบบนี้เนี่ยได้เปรียบนะครับ
Oh, that's a sparkling save.
แต่พอมา เป็นเอมโบโลปุ๊บเนี่ยบางทีมันพลิกลำบากนิดนึง
Absolutely sparkling. His reflexes were
ครับความสามารถใน การครองบอลของเขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่
sharp.
พอใช้ได้นะครับแต่ไม่ถึงกับว่า เล่นแล้วพิ้วเท่าไหร่นะฮะท่านผู้ชมดูฮะบังแล้วพลิกทำได้ดีครับจังหวะนี้แต่ว่ายิงไม่เข้าแหมเสียดายครับ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นจุดอ่อนของเขานะฮะจังหวะบังแล้วพลิกเนี่ยคือก็ทำได้ครับผมแต่ว่ามันก็ยังมีความเสียเปรียบอยู่นิดนึงนะครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กที่มีความหนาๆแต่ว่าจังหวะแทงทะลุช่องจังหวะใช้ speed เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับเหมาะกับเขาเป็นอย่างยิ่งเลยครับ มาดูจังหวะนี้ครับเดอะบอยยกแล้วหลุดเลยครับท่านผู้ชมมาแล้ว <laughs> แบบนี้เนี่ยเป็นลูกหากินของกองหน้าสาย speed ครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครชอบเน้นสวนกลับแล้วโยนนะฮะ สอดส่องสายตาที่ minimap ให้ดีครับเขาจะเคลื่อนที่นะฮะ แวบๆอยู่แวบหนึ่งนะฮะแล้วพยายามอย่าโยนให้ล้ำหน้านะท่านผู้ชมแบบนี้เนี่ยลูกหากินของกองหน้าสายนี้เลยครับ แทงทะลุช่องไม่ได้ก็โยนยาวแบบนี้ครับท่านผู้ชม โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นกองหน้าอีกคนหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจนะครับอีกสไตล์หนึ่งนะครับสายจรวดนะฮะก็ลองไปเล่นดูนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่สุดแต่ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับลองเล่นนักเตะใหม่ๆดูบ้างนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่าใครที่เปิดได้นะฮะลองทำเวลตันหรือว่าลองเล่นดูนะครับท่านผู้ชมน่าจะสนุกนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
This could spell danger. But he's prepared that. And the finish! That was no routine save. Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.